สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ YouTube เซียนเหนือเซียนและเพจ Facebook เรียนหมากรุกด้วยใจรัก by ครูพงษ์ มาพบกับเกมที่สามซึ่งเป็นเกมชิงนะครับระหว่างอาจารย์นกกระจิบหมากขาวซึ่งมีเรตติ้ง สองพันหกสิบห้า นะครับปะทะกับผู้เล่นทางออนไลน์ซึ่งมีเรตติ้ง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ ในเกมที่หนึ่งอาจารย์นกกระจิบชนะเวลาไปได้ในเกมที่สองคู่ต่อสู้กลับมาชนะอาจารย์นกกระจิบด้วยการไล่ม้าบวกเบี้ยผูกนะครับ ในเกมนี้จะเป็นเกมที่สามนะครับเป็นเกมชิง มาดูว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายคว้าชัยไปครองนะครับผม เราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอสี่ คู่ต่อสู้ปูเบี้ยชอห้า อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาชอสาม คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นชอหก อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาชอสอง คู่ต่อสู้ปูเบี้ยงอห้า อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมางอสองเป็นม้ายงขวาครับ คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาจอสองเป็นโคนเทียมเม็ดนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นงอหก อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคอสี่ คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นชอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ชอหนึ่ง คู่ต่อสู้นำเรือมาที่ชอแปด อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอสี่ คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาคอสอง คู่ต่อสู้ปูเบี้ยคอห้า เตรียมพัฒนาม้าขึ้นเป็นม้ามังกรนะครับ อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนขึ้นมาคอสามเป็นม้ายงขวาโคนสุชาติหรือโคนเซียนป่องนะครับ คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นคอหก อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยขอสี่ คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาคอสอง ฝ่ายคู่ต่อสู้บุกอาจารย์นกกระจิบด้วยการใช้เบี้ยฉอห้ากินเบี้ยที่ชอสี่ไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยชอหกไปชอห้า จะกินตัดเบี้ยอาจารย์นกกระจิบแล้วจะกินเบี้ยตัวนี้อีกตัวนะครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบรู้ทันครับผมตัดสินใจกินแลกเบี้ย คู่ต่อสู้นำเบี้ยขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบบุกคู่ต่อสู้ด้วยการกินเบี้ยที่คอห้าไล่เม็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยงอสามขึ้นมางอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือที่กอแปดมากดขุน อาจารย์นกกระจิบนำโคนที่จอสองขึ้นมางอสาม คู่ต่อสู้ดึงม้าถอยลงมาที่จอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบหลบขุนจากตากดครับ คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นคอหก ในตำแหน่งโคนนายผล อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาจอสอง คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นชอหก อาจารย์นกกระจิบนำเรือกอมาคอหนึ่ง คู่ต่อสู้นำเรือชอแปดนะครับ มาที่งอแปด อาจารย์นกกระจิบบุกคู่ต่อสู้ด้วยการกินเบี้ยที่คอห้าไล่เม็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เม็ดขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบกินแลกเบี้ยที่งอห้าไล่โคน ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำเบี้ยขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยจอสามขึ้นมาจอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลกเบี้ย ไล่ม้าไล่โคนนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้ม้ากินโคน เพื่อต้องการบุกเข้าทำก่อนนะครับ อาจารย์นกกระจิบใช้ม้าขึ้นมากิน คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบถอยม้าลงไปที่งอสอง คู่ต่อสู้นำเรือมาจอแปด จะเปิดรุกนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาบัง ฝ่ายคู่ต่อสู้โยกม้าไปที่คอหก อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่ชอหนึ่งมางอหนึ่งกดขุนคู่ต่อสู้ครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ขยับขุนหลบมาที่จอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบปักโคนขึ้นมาแลก ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลก อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้เรือกินไล่เม็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้โยกม้าไปไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือจับกินม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้าลงมา อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ขอหนึ่งจับกินม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบม้าขึ้นไปงอหก อาจารย์นกกระจิบกินเบี้ยริมครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ต้องการหาเสมอแล้วนะครับผมนำเรือมาแลก อาจารย์นกกระจิบไม่กินแลกด้วยครับผมหลบเรือนะครับมาจับกินเม็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือจอมาคอแปด มาต่อเรือแล้วก็ผูกเม็ด จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินแลกเรือครับคู่ต่อสู้ใช้เรือกินตอบ อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมาบุกจับกินโคน คู่ต่อสู้ถอยโคนลงมา อาจารย์นกกระจิบถอยม้าลงมาที่งอสาม คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นจอหก อาจารย์นกกระจิบซึ่งได้เปรียบเบี้ยหนึ่งตัวนะครับเข็นเบี้ยขึ้นมากอสี่ คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นงอห้า อาจารย์นกกระจิบเข็นเบี้ยขึ้นมากอห้า คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นไปแลก อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามาโจมตีโคนครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นไปผูก อาจารย์นกกระจิบนำเรือออกคลองที่ยอหนึ่งจะมารุกขุนนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้เม็ดกินแลกไล่มานะครับผมจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบได้โอกาสนำเรือมารุก บังคับคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นไปผูกโคนนะครับ อาจารย์นกกระจิบใช้ม้ามารุกครับ บังคับขุนคู่ต่อสู้ต้องขึ้นไปตรงๆครับผม อาจารย์นกกระจิบได้กินม้าฟรีครับ คู่ต่อสู้ปักโคนขึ้นไปบุก อาจารย์นกกระจิบใช้ม้ากินเบี้ยรุก คู่ต่อสู้หลบขุนติดกินม้า อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามารุก คู่ต่อสู้ติดกินเรือ อาจารย์นกกระจิบหลบเรือมาที่ขอหก คู่ต่อสู้นำเรือออกคลองที่ยอแปดครับ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้ม้ากินตัดโคนครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยเม็ดกลับมากิน อาจารย์นกกระจิบนำม้ารุก คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบนำเรือดัดหลังครับ คู่ต่อสู้นำเรือไปรุก อาจารย์นกกระจิบถอยม้าไปปิดพร้อมทั้งรุกขุนคู่ต่อสู้บังคับคู่ต่อสู้หลบมาที่ฉอสี่ อาจารย์นกกระจิบมองหาตารุกนะครับนำเรือมารุก คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ตาชอช้างสาม อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอสี่มาชอห้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ยืดเรือลงมาที่ยอแปด อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับรุก ซึ่งถ้าคู่ต่อสู้หลบขุนมาตานี้นะครับจะถูกเรือรุกคาดกินเรือคู่ต่อสู้ฟรี บังคับคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามาที่จอสี่ คู่ต่อสู้นำเรือมาที่จอแปดนะครับกดกินม้า อาจารย์นกกระจิบถอยเรือมาผูก ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยเม็ดมาไล่ อาจารย์นกกระจิบนำเรือรุก คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ตายอสาม อาจารย์นกกระจิบนำม้าไปรุกครับผมผูกเรือด้วยนะครับบังคับขุนคู่ต่อสู้ลงไปที่ยอสอง อาจารย์นกกระจิบนำขุนนะครับลงไปที่ฉอหนึ่ง ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเม็ดไปให้กินครับ จังหวะนี้ถ้าอาจารย์นกกระจิบนำเรือรุกตานี้ก็จนนะครับผมแต่อาจารย์นกกระจิบอยากเดินสองทีรุกจนนะครับนำเรือมารุกตานี้ครับ คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ตาชอสาม อาจารย์นกกระจิบนำเรือรุก เป็นท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับเป็นฝ่ายชนะคู่ต่อสู้ไปได้ สรุปผลการแข่งขันนะครับผมเป็นท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับเป็นฝ่ายชนะคู่ต่อสู้ทาง playok ซึ่งมีเรตติ้ง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ไปได้นะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะทำให้พี่น้องทุกท่านสนุกและมีความสุขกับหมากรุกไทยนะครับหากชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ครูพงศ์ขอขอบคุณท่านอาจารย์นกกระจิบและคู่ต่อสู้ทาง playok เป็นอย่างสูงที่ท่านทั้งสองได้ต่อสู้ในเกมนี้ไว้ทำให้พวกเราได้มาศึกษาได้มาเรียนรู้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาฝีมืออีกทั้งเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทย ให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไป สำหรับคลิปนี้ครูพงศ์ขอลาทุกท่านไปก่อนไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ